สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยาบรรยากาศสิเป็นจังได๋นั่นไปเบิ่งเลยครับ
วันที่ 12 มีนาคม 2567 นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบ นายนพดลสิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 นำกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนในโครงการ โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School สร้างความรู้ความเข้าใจในการวางแผนการขับเคลื่อน ด้านการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมาตรฐานสากล และนิเทศติดตามการอ่านออกเขียนได้เชิงประจักษ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คณะครูและผู้บริหารโรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยา โดยการนำของผู้อำนวยการวารุณีหมายสุข ให้การต้อนรับในการนิเทศครั้งนี้เป็นอย่างดี
เรียนท่านนพดลศิริโชติท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต2ดิฉันนางวารุณีหมายสุขผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยา จำนวนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1จำนวนทั้งสิ้น 24 คน เป็นนักเรียนชาย 11 คนนักเรียนหญิง 13 คนรวมทั้งสิ้น 4 คน มีการทดสอบเชิงประจักษ์
ปลา ปลา อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
นำเรื่อง ตา ขา งา หู หาง ปะงวง
โอเค นั่ง
แนะนำตัวเองสวัสดีค่ะ
高山青，涧水蓝。阿里山的姑娘美如水呀，阿里山的少年壮如山。
แขนคือ เดินตามใช้ขา ขาคือเล็บ เฮดคือหัวลำตัว
的姑娘美如水呀，阿里山的少年壮如山。高山长青，涧水长蓝。